บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2ครับรายการลุยขอบสนาม
ทำให้ฟ้า
อยู่กับพี่ชาวชลิตย่อมดอนครับเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าจะเป็นการฝึกซ้อมของเยาวชนประชาชนคนสูงวัยนะครับเรื่องราวของฟุตบอลรากหญ้าสนใจก็ส่งกันมานะครับ
ดูสดใส
ID Line ก็ TV406 นะครับหรือว่าจะดูคลิปย้อนหลังก็ไปที่หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับเอาละครับมาในเบรก2นะครับไปดูเรื่องราวของสุขภาพของวงการตำรวจกันนิดนึงนะครับ ก็มีการจัดฟุตบอลครับให้กับข้าราชการตำรวจได้เล่นกีฬากันครับ ไปกันที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากกันครับวันนี้ก็มีการแข่งขันฟุตบอลบกน.4 รอบแรกในสุดสัปดาห์ เกมในวันนี้นะครับสน.บางชัน ในเสื้อฟ้านะครับพบกับสืบ4ในเสื้อสีแดงเข้ม ท่ามกลางกองเชียร์ที่เข้ามาเชียร์อย่างสนุกสนานทั้งสองทีมสุดท้ายนะครับทีมบางชันก็ถล่มถึง7-0 ก็เรียกว่าสนุกสนานนะครับในเกมของคู่นี้
เกมนี้ก็ตามสภาพทรัพยากรครับพอดีว่า หน่วยงานตัวเจ็บเยอะครับตัวหลักเจ็บ ประตูเจ็บตัวหลักเจ็บแรงไม่พอก็เลยโดน
ตอนแรกลงไปนี่เราวางแผนให้เขาเล่นแบบไหน
ก็ ช่วง5 นาทีแรกก็ให้เปิดเกมแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยครับหลังจาก10 นาทีไปแล้วเนี่ยก็ให้แพ็กเกมเป็นกลางครับ ดักจังหวะรับแล้วก็โต้กลับ แต่ด้วย สภาพร่างกายกับอากาศด้วยครับก็เลยทำให้เรา ผิดพลาดในเรื่องของเกมรับนะครับแล้วก็เลยโดนโต้กลับและโดนยิงประตูแล้วก็เลยไหลเลยครับ
พูดถึงรายการนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
รายการนี้ครับปีนี้ปีที่2นะครับที่ได้มาร่วมนะครับกับกิจกรรมนี้นะครับก็ทำให้ ตำรวจนะครับในบกน.4นะครับได้ออกกำลังกายเล่น มีกิจกรรมทำร่วมกันนะครับเพื่อความสามัคคีนะครับครับผม ครับก่อนครับ
ก็สนุกดีครับก็ เราคิดว่าเราก็ซ้อมน้อยนะครับก็มาเล่นในเรื่องของสภาพอากาศด้วยแล้วก็ save แรงแต่โชคดีที่ นักเตะก็มีสมาธิในการเล่นนะครับแต่จริงๆก็รู้ศักยภาพของผู้เล่นของเราอยู่แล้วครับเราไม่ใช่นักเตะอาชีพนะครับสมัครเล่นก็พยายามที่เล่นไปแล้วผู้อาวุโสใช้แรงน้อยที่สุดนะครับก็ถือว่าวันนี้ทำผลงานได้ดีครับครับผม
พูดถึงรายการนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ ยอดเยี่ยมเลยครับผมก็ต้องชื่นชมผู้การนะครับที่มีแนวทางแล้วก็ให้ได้ทางตำรวจได้มาออกกำลังกายแล้วก็นะครับก็คนที่บางคนอาจจะ ช่วงเวลาหนึ่งมีแต่เวลาทำงานอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็เอาผู้สูงอายุมาออกกำลังกายก็เป็น แนวทางที่ดีครับแล้วก็ได้มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนด้วยครับนะครับในเรื่องของกองเชียร์และก็ตำรวจเองในตัวของแม่บ้านเองและในส่วนของคนที่อยู่รอบข้างนะครับก็มาให้กำลังใจกันครับ
มาที่คู่บิ๊กแมตช์ครับเป็นการพบกันระหว่างสน.โชคชัยในเสื้อสีขาว พบกับทางด้านสน.ลาดพร้าวในเสื้อสีส้มครับ เกมนี้กองเชียร์นะครับปักหลักเชียร์กันอย่างสนุกสนานออกรถ โดยเกมการแข่งขันในคู่นี้ก็ผลัดกันรุกรับอย่างสนุกเหมือนกันครับ สุดท้ายนะครับทางด้านสน.โชคชัยเสื้อสีขาวครับก็เฉือนชนะลาดพร้าวเสื้อสีส้มไป1-0
เกมที่สนุกก็ใครพลาดก็โดนนะครับพอเป็นทีมสน.ลาดพร้าวเราพลาดไปก่อน ก็จบด้วยสกอร์ 1-0 ครับ ก็เก็บรายละเอียดไว้แมตช์หน้าครับ
นักเตะเขาเล่นตามแผนเราไหม
ก็ คือถ้าถามว่าตามไหมก็ ประมาณ 60-70% นะครับ แต่สุดท้ายก็สภาพร่างกายด้วยครับ บางคนติดเข้าเวรบางคนอะไรเงี้ยสภาพร่างกายก็อาจจะไม่พร้อมอย่างที่เราเห็นเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
เราวางแผนให้เขาเล่นแบบไหนเพราะว่าเขาไม่ใช่บอลอาชีพ
ก็ เน้นให้เล่นบอลง่ายที่สุดนะครับ ไปง่ายๆ แล้วก็เน้นเอาข้อได้เปรียบในการโต้กลับเป็นหลักอะไรเงี้ยครับผม
ฟุตบอลรายการนี้เอกมองยังไงบ้าง
ก็เป็นรายการที่ดีนะครับ ก็คือเหมือนบอลเลทนะครับ มัน ไม่มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบ มันอยู่ที่สน.ไหนมีตัวผู้เล่นตามเรทที่ดีกว่านะครับเท่านั้นแหละครับจะได้เปรียบอย่างสน.โชคชัยเขาดีจริงๆครับเขาเป็นเล่นบอลอาชีพได้เลยเขานิ่งมากครับ ครับขอบคุณครับ
โค้ชครับเกมนี้เป็นไงบ้าง
ก็โอเคเขาลาดพร้าวเขามาดีครับ สู้สมศักดิ์ศรีจริงๆมันครับสุดยอด นักกีฬาลาดพร้าวเขามาดีมากครับวันนี้เราก็เตรียมแผนมาแล้วครับว่าจะต้องทำยังไงดี นักฟุตบอลผมมันมีวินัยในการเล่นนะฮะก็เลยประสบความสำเร็จนะครับ
เขาไม่ใช่บอลอาชีพแต่โค้ชวางให้เขาเล่นแบบไหน
ผมวางตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่จากคนไม่เป็นก็มา วางรากฐานที่ได้แชมป์ปีที่แล้วเพราะว่าเขาให้ก็สอนให้เขาเล่นบอลง่าย นะฮะ one two one two อะไรเงี้ยก็สอนให้แล้วเคลื่อนที่เล่นบอลให้ง่ายง่ายเข้าไว้เพราะเล่นมากจังหวะมันก็มีความคล่องตัวก็ไม่มีก็เลยต้องสอนให้เขาฝึกให้เขาเล่นง่ายๆบอล one two แล้วก็เคลื่อนที่ไปเอานะครับแล้วก็พอดีเรามีตัวที่ สำคัญอยู่ 3-4 ตัวนะครับ 3-4 ตัวที่ว่าเป็น key man ก็เลยสมบูรณ์นิดนึงครับ ก็ทำได้ดีมากครับ
ฟุตบอลรายการนี้โค้ชคิ
โอ้มันนะดีมากดีมากครับผู้การแพ้ก็เป็นจัดบอลอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีมากครับเป็นสิ่งที่ดีสุดยอดเลยครับให้พวกพนักงาน สน.ต่างๆมีได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้แสดงออกแล้วก็สามัคคีกันอะไรอย่างนี้ครับสุดยอดครับสุดยอดครับผมจะ ครับผมครับสวัสดีครับ
สุดท้ายเลยนะครับ ทางด้านสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยนะครับ ก็เฉือนชนะทางด้านลาดพร้าวไป1-0นะครับ ก็เป็นหลังเกมสำหรับโค้ชทั้งสองท่านนะครับล่ำลากันด้วยนายใหญ่ของเรานะครับ ที่ริเริ่มในการจัดการแข่งขันฟุตบอลให้กับบรรดาตำรวจได้เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาในวันพรุ่งนี้นะครับ กับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้ ตอนนี้นะครับโชคชัยขึ้นนำแล้วครับ1-0นะครับ ก็คงจะต้องเรียนนายนิดนึงว่าคู่นี้บิ๊กแมตช์เลยนะครับ ปรากฏการณ์คู่แบบนี้ในทัวร์นาเมนต์มีกี่ครั้งครับนาย
ก็นี่เป็นสาย A นะมี 5 ทีม ที่เขาบอกว่า Group of Death นะครับกลุ่มนี้เพราะว่ามีทั้งลาดพร้าวโชคชัยหัวหมากวังทอง นะครับซึ่งทั้ง 4 ทีมเนี้ย ทุกทีมก็ได้เตรียมตัวมาดีทั้งสิ้น ก็โชคชัยก็เพิ่งชนะ หัวหมากไป แมตช์นี้กับลาดพร้าวก็สูสีอยู่ถึงแม้จะนำ 1-0 แต่ สงครามยังไม่จบเขาบอกอย่าเพิ่งนับศพนายทหารยังไม่ครบ 90 นาทีตราบใดที่กรรมการยังไม่เป่าหมดเวลาลาดพร้าวก็พร้อมที่จะสู้ตลอดเวลาใช่ไหมครับเจ๊หมวย
ใช่ค่ะ
นี่ประธานลาดพร้าว
ค่ะ
เป็นไงครับลาดพร้าวตอนนี้นะฮะคือตอนที่เราคุยกันอยู่ขณะนี้ลาดพร้าวเนี่ยตามอยู่ 0-1ครับ
หนึ่งค่ะใช่ค่ะ
ท่าน คิดว่าไงบ้างครับ
ก็คิดว่าถ้าเกิดเขาอันนี้ก็ถ้าเขาได้สู้เต็มที่แล้วนะคะ เราก็แบบว่าคืออันนี้คือเหมือนว่าเราเป็นกีฬาที่สามัคคีกันนะสารสามัคคีแพ้ชนะไม่เป็นไรค่ะ
แพ้ชนะไม่เป็นไร
ขอให้ได้สู้เต็มที่สมศักดิ์ศรีค่ะ
ด้านนอกมีกำลังใจให้นักเตะไหมครับ
แล้วก็จะบอก มีค่ะ
มีกองเชียร์นี่กองเชียร์
กองเชียร์ลาดพร้าวค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ ค่ะ
นายครับคือฟุตบอลรายการนี้เราเตะทุกวันอาทิตย์หรือวันเสาร์
ไม่ฮะไม่เราเตะอาทิตย์ละ 2-3 วันแล้วแต่สนามว่างที่ทางกกท.เขาอนุญาตนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็วันศุกร์วันพุธ3 วันนะครับที่กกท.เขาอนุญาต ให้เราใช้สนามเราก็เตะก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งทั้งหมดประมาณ19 แมตช์ นะครับทั้ง รอบแรกรอบ2จนถึงรอบชิงนะครับ
ทั้งหมดมี9ทีม
ทั้งหมดมี9ทีมครับ
ใจนายคิดว่าใครเป็นตัวเต็ง
ผมว่าตอนนี้เนี่ยทุกทีมเนี่ยเริ่มพละกำลังเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะงั้นทุกทีมเนี่ยเริ่มมีความแข็งแกร่งของตัวเองมากขึ้นณเวลานี้ถึงแม้จะมองว่าเอ้ยโชคชัยชนะมาเยอะๆในแมตช์แรกๆแต่จะเห็นว่าเนี่ยยังเห็นลาดพร้าวเนี่ยยังเพิ่ง 1-0 เองทั้งที่เวลาก็ผ่านไปประมาณสัก50 นาทีแล้วจะเห็นได้ว่าพละกำลังของตำรวจเราก็เริ่มดีขึ้นพอเริ่มออกกำลังกายใช้เวลามากขึ้นผมว่าในรอบรองอะไรเนี่ยก็จะสนุกสูสี จนถึงรอบชิง
ท่านครับฟุตบอลรายการนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ ดีค่ะ ก็คือเป็นรายการฟุตบอลอันนี้ก็คือเป็นการ ท่านผู้การก็แบบว่าที่จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการสานสามัคคีของแต่ละสนค่ะ ให้มีความสามัคคีกันค่ะ แล้วก็ได้มี สิ่งที่สำคัญคือได้มีการออกกำลังกายค่ะ เพื่อสุขภาพให้กับ ข้าราชการตำรวจทุกท่านได้รู้ว่าโอเคว่าตัวนี้ตอนนี้ทุกท่านเนี่ยควรจะออกกำลังกายมากแค่ไหน กับร่างกายตอนนี้ควรจะฟิตแค่ไหนค่ะ
นายครับเป็นแบบอย่างในการเล่นกีฬามากก่อนลงก็วอร์มพอเล่นเสร็จก็ต้องมี warm down นิดนึงนะครับมีอะไรจะฝากไปถึงประชาชนในการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพไหมนาย
ก็ เรียนประชาชนทุกท่านนะครับที่ตำรวจเรามาเล่นกีฬาเนี่ยไม่ใช่เรามาเล่นเพื่อแค่สนุกอย่างเดียว เราออกกำลังกายเพื่อเราสุขภาพที่ดีเนี่ยจะได้ออกไปทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ถ้าตำรวจเราสุขภาพไม่ดีไปทำงาน มันก็จะไปวิ่งไล่จับคนร้ายอย่างเงี้ยอย่างที่ท่านเห็นในภาพต่างๆเนี่ยถ้าเรามีสุขภาพดีเนี่ยนะครับผมว่ามันก็มีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับทำให้การทำงานของตำรวจเนี่ยมีความกระตือรือร้นมากขึ้น แล้วก็ทำให้ประชาชนได้รับความสงบสุขครับ
นักเตะทั้งสองทีมนี่เพรียวกันทุกคนเลยนะ
ครับ
ครับไม่มีพุงแล้วนะครับ
ครับ
นะครับขอบคุณครับทั้งสองท่านสวัสดีครับขอบคุณครับ
อย่าท้อ รางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเดินบอล กูเดินบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเดินบอล กูเดินบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเดินบอล กูเดินบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเดินบอล กูเดินบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ